สวัสดีครับ ผมขุนนิลนะครับจากช่องขุนนิล Channel นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงขุนนิลเจอผีครับ EP 2 นะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าทั้งหมดในช่วงขุนนิลเจอผีนะครับจะเป็นเรื่องที่ผมประสบพบเจอด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ EP 2 วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง เสียงเรียกจากบ้านร้างนะครับ ก็ขอเท้าความไปก่อนว่า เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเมื่อประมาณเกือบ10 กว่าปีที่แล้วนะครับก็คือเกือบ20 ปีฮะ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ผม นะครับกับเพื่อนๆ ที่ไปนะครับจะมีทั้งหมด5 คนนะครับ5 คนเนี่ยจะมีน้องผู้หญิงเพื่อนเป็นผู้หญิง2 คนนะครับและผู้ชาย3 คนนะครับ ที่ไป ก็ช่วงนั้นก็คือช่วงคึกคะนองวัยรุ่นนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เขาฮิต ไปบ้านร้างกันนะครับ ไปท้าผีไปดูผีบ้านร้างกันนะครับ แต่ว่าบ้านที่ผมไปเนี่ย มันเป็นบ้านร้างที่ ไม่ติด1 ใน 10ที่เขาไปกันนะครับ ก็คือเป็นบ้านร้างที่ ร้างนานยังร้างมานานแล้วแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีใครไปพิสูจน์กันอย่างนี้ดีกว่านะครับ เป็นบ้านร้างที่ไม่มีชื่อเอางี้ดีกว่าง่ายๆนะครับ เป็น โซนนั้นเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ เป็นโซนทาวน์เฮาส์ทั้งหมดนะครับ ทาวน์เฮาส์ทั้งหมดเลยนะครับแต่ทั้งโซนทาวน์เฮาส์เนี่ย คือไม่มีคนอยู่ นะครับพูดถึงก็คือร้างทั้งโซนประมาณ8หลังนะครับเป็นฝั่ง8หลังนะครับ แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะมีบ้านอยู่ประมาณช่วง2หลังแรกของต้นซอยนะครับ แล้วขังเข้ามาเนี่ยคือร้างหมดเลยนะครับ ร้างนี่คือว่าปล่อยเช่านะครับไม่ใช่ว่าร้างกับว่าไม่มีคนอยู่คือปล่อยให้เช่า ฝั่งที่ผมบอกเนี่ยฝั่งที่ติดบ้านร้างที่ผมเข้าไปเนี่ยคือ8หลังเนี่ยจะปล่อยให้เช่า ประมาณ5หลังนะครับ แล้วก็บ้านที่ติดบ้านร้างหลังที่ผมไปเนี่ย จะเป็นบ้านร้างเลยยังไม่มีคนอยู่นะครับแล้วก็ บ้านร้างที่ผมไปเนี่ยจะอยู่หลังก่อนสุดท้ายของแถวนะครับของซอยเข้าไปซอยตันนะครับหลังก่อนสุดท้ายนะครับ ถ้านับจากปากซอยเข้ามาคือหลังที่7นะครับ เราไปกันเนี่ยรถปิกอัพไปจอดนะครับบ้านหลังเนี้ยก็คือเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะครับหน้ากว้าง ก็จอดรถได้คันหนึ่งนะครับจอดรถได้คันหนึ่งในบ้านนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์นะครับแล้วก็ เข้าไปนะครับตอนนั้นประมาณเที่ยงคืน ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะประมาณนี้ต่อเวลานะครับ5 ทุ่มเที่ยงคืนเข้าไป บรรยากาศอย่างแรกคือวังเวงมากนะครับคือ น่ากลัวไหมอย่างแรกคือน่ากลัวอยู่แล้วเพราะเป็นช่วงโอ้โหดึกมากช่วงนั้นดึกมากแล้วก็เงียบสนิทซอยแล้วเงียบมากนะครับ พอเข้าไปในบ้านเนี่ยประตูบ้านเนี่ย ไม่ได้ปิดนะครับประตูบ้านเขาเป็นประตู เปิดออกข้างนอกนะคือเขาไม่ได้ล็อกไว้ คือใครเข้าได้เข้าออกได้นะครับ ที่เคยบอกก่อนที่เข้าไปหลายคนเนี่ยอย่างแรกคือเรื่องผีเนี่ย ผมไม่ค่อยห่วงถ้าเจอคือก็เจอแต่ผมห่วงคือเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอเตือนน้องๆนะครับที่คิดจะไปลองบ้านผีไปดูบ้านผีเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดจะไปเนี่ยให้ไปหลายๆคนนะครับ ผี ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่คนจรจัดจะเสพติดพวกนี้น่ากลัวกว่านะครับอันนี้เตือนไว้ด้วยความหวังดีนะครับ ต่อครับ <coughs> พอเปิดประตูเข้าไปในบ้านเนี่ย ทางเข้าหน้าบ้านเนี่ยประตู อย่างแรกที่ผมเห็นเลย ทางเข้าประตูเข้าไปในตัวบ้านจะมีผ้ายัน ท้าวเวสสุวรรณ ปิดอยู่ ด้านหน้าบ้านนะครับ นี่นั้นคึกคะนองกันนะครับก็เข้าไปเปิดประตูเข้าไป ไฟฉายมีอยู่2กระบอกเข้าไปนะครับ ก็ส่องเข้าไปเป็นทาง ผมเป็นคนสุดท้ายที่อยู่หลังสุดที่เข้าไปนะครับ เดินประกบสุดท้ายเลยนะครับ เดินตามเข้าไป บ้านคือบ้าน2ชั้นข้างล่างคือโล่งมากไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือบ้านร้างนั่นเองนะครับ เดินเข้าไปสุดครัวสำรวจสุดเซาเอาไปในครัวปุ๊บ ไม่มีอะไรเข้าห้องน้ำปกติก็คือบ้านร้างธรรมดานะครับ แต่ เมื่อเราขึ้นชั้น2ไปนะครับ ชั้น2เนี่ย จะเป็น จะมีอยู่2ห้องใหญ่ๆนะครับ จะมีห้องหน้าแล้วก็ห้องหลังนะครับ ห้องหน้า ตรงติดเขาเรียกว่าอะไรระเบียงหน้าบ้านนะครับ ไม่มีอะไรห้องนี้คือเข้าไปสำรวจปกติ แต่ห้องที่2นะครับ ห้องที่เป็นห้องหลัง หน้าประตูทางเข้า นะครับ จะมีแผ่นยัน ตรงประตูนะครับจะมีแผ่นยันติดอยู่ ผมไม่รู้ว่าเป็นยันอะไรนะครับเป็นยันแผ่นยันปิดอยู่สีแดงๆนะครับ และด้านบนเขาเรียกว่า ด้านบนประตูที่เป็นปูนนะข้างบนนะฮะ ก็มีแผ่นยันติดอีกหลายแผ่นมาก นะครับความรู้สึกแรกที่เกิดที่ไปถึงห้องนั้นปุ๊บเนี่ย ขนลุกรู้สึกว่า มันหดหู่นะครับมันอึดอัด นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปกันในห้อง ห้องนั้นครับ ภายในห้อง โล่งไม่มีอะไรปกตินะครับ แต่ในห้องจะมีสายสิญจน์ โยงไว้ตามมุมแล้วก็มุมห้อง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 นะครับ สายสิญจน์มุมห้องแล้วก็โยงมาที่หิ้งพระ หิ้งพระคือหิ้งเปล่านะครับหิ้งพระคือหิ้งเปล่า ไม่มีพระแล้วเป็นหิ้งพระธรรมดาไซส์เล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับ โยงมาที่หิ้งพระและพันไว้นะครับ ผมเข้าไปเลยบอกเพื่อนว่า เฮ้ยกลับเถอะ <laughs> รู้สึกมันอึดอัดว่ะ ผมก็เลยโอเคเพื่อนบอกเดี๋ยวขอดูก่อนเดินสำรวจดูก่อนนะครับ บ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่ก็สำรวจแค่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินลงมาจากบ้านนะครับ ผมลงคนสุดท้าย ผมเป็นคนที่ลงสุดท้ายตลอดเพราะผมเป็นคนที่หลังสุดเพื่อ กันน้องผู้หญิง2คนนะครับที่อยู่ตรงกลางไว้ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเขาจะได้ไม่วิ่งกันวิ่งนะฮะ เกิดอุบัติเหตุนะครับ พอออกจากห้องนั้นมานะครับ ผมเป็นคนปิดประตูเอง ปิดประตู ผมก็ปิดประตูเองรู้เลยว่ามันเข้ามาสนิทแล้ว นะครับสนิทแล้วแน่นอนเลยนะครับ และกำลังเดินลงมาจากชั้น2ก็คือเพื่อนๆลงมาก่อนแหละ4คนนะครับ ผมได้ยินเสียงเคาะประตู ปักปักปัก และประตูห้อง ห้องข้างหลังอะ ลูกบิด ข้างหลังมีเขย่ามีคนเขย่า คือเนี่ยคือผมกำลังจะลงจากชั้น2ลงมานะครับได้ยินเสียงอย่างนั้น ในน้องคนข้างหน้าคุณน้องผู้หญิงต่อจากผมไปได้ยินเหมือนกัน แต่กำลังจะวิ่งนะครับผมจำว่าอย่าวิ่ง นะครับ เดินลงมาข้างล่าง ไม่ได้บอก3คนข้างหน้านะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ ก็สำรวจเสร็จปุ๊บไม่มีอะไร กำลังจะขึ้นรถกลับนะครับ น้องผู้หญิงหน้าผมหน้าเสียแล้วนะครับเขารู้เลยผมก็รู้ผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะครับ พอขึ้นรถปิกอัพ ตอนเดียวนะครับปิกอัพตอนเดียวมีคนขับนะครับแล้วก็น้องผู้หญิงคนหนึ่งด้านข้างหน้านะครับ ที่เหลืออีก3คนด้านข้างหลัง นะครับมีผมมีเพื่อนผมแล้วน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็คือว่าตอนเราเข้าไปเนี่ยคือเอาหัวเข้าไปสุดซอยนะครับ ก่อนจะออกเนี่ยเราต้องถอยออกมานะครับ เพราะในซอยได้กลับรถไม่ได้นะครับซอยมันก็เป็นซอยจอดรถธรรมดา2เลนนะครับไม่กว้างมาก นะครับ พอขึ้นรถปุ๊บเนี่ย ตอนสตาร์ทรถเนี่ย สตาร์ทไม่ติด เหมือนกับว่า เหมือนขั้วแบตไม่ทำงานหรือสักอย่างตื้อตื้อตลอดนะครับ น้องผู้หญิงอยู่ผมนี่คือว่าอาการไม่ดีแล้ว นะครับ ก็เลย ไอ้คนขับก็เลยเปิดฝากระโปรงรถดูสักพักหนึ่งดูนู่นดูนี่ ผมก็นั่งกัน3คนหลังกระบะนะครับ ผมได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้หญิง เป็นเสียงผู้หญิงพูดขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วย ช่วยด้วยนะครับ เสียงอ่อนมาก3คนได้ยินหมดนะครับอันนี้คือเรามาคุยกันทีหลังนะครับว่า3คนหลังรถได้ยินหมด และผมอ่ะเป็นคนที่หน้ากระบะ ที่หันหน้าเข้าไปทางบ้านพอดีนะครับ ผมได้ยินชัดเลยว่าช่วยด้วย ช่วยด้วยนะครับ ผมเลยเงยหน้าขึ้นไป ตรงระเบียงชั้น2นะครับ ตรงหน้าบ้านระเบียงชั้น2ข้างบน เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวเห็นเลยนะครับนี่คือเห็นกับตาเลยนะครับ เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวนะครับ ใส่เสื้อยืด สีฟ้านะครับ เพราะเราเป็นชั้นสองเราจะเห็นแค่ครึ่งช่วงตัวบนนะครับเพราะข้างล่างจะเป็นปูนเป็นระเบียงออกไปนะครับเราจะไม่เห็นช่วงล่างเขานะครับ เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้า ผมยาวนะครับผมยาว ไม่ได้ยาวปิดหน้าคือยาวไปข้างหลังแต่ไม่ได้มัด ยาวไปข้างหลังนะครับ เอามือจับระเบียงไว้อย่างนี้ เอามือจับระเบียงไว้นะครับ แล้วก็มองมาที่ว่า ผมเห็นคนแรก และยังไงไม่รู้ น้องผู้หญิงที่เขาได้ตอนเขย่าประตูนะครับแล้วก็เสียงเคาะประตูเนี่ย หันไปพอดี เห็นเหมือนที่ผมเห็นเลยนะครับแล้วก็ร้องเขาร้องกรี๊ดเลยอันนี้ กรี๊ดแล้วก็สลบไปเลย คราวนี้แหละ ไอ้คนเลยก็บอกว่าสตาร์ทรถให้ติดสตาร์ทรถก่อนเร็วเข้ารีบไปรีบออกนะครับก็เลย ทำเร็วสตาร์ทติดถอยหลังวืดออกไปเลยนะครับ ก็เลยพอจากตกบ้านตกตัวบ้านร้างโซนนั้นมานะครับก็คือแวะปั๊มน้ำมัน แวะปั๊มน้ำมันนะครับ เพื่อเหมือนกับไปซื้อพวกปฐมพยาบาลให้น้องเขาฟื้นอ่ะคือน้องเขาช็อกสลบไปเลยนะครับ ก็เลยแวะเข้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ ก็เลย พอน้องเขาโอเคอาการดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นก็เลยคุยกันนะครับว่าเจออะไรกันบ้างนะครับ น้องผู้หญิงคนนี้คือขวัญเสียคือรู้ว่าเจอขวัญเสียแน่นอนเลยนะครับ เขาก็เลยคุยกันว่าอย่างเห็นจากที่ผมเห็นอะไรบ้างได้ยินเสียงอะไรบ้างนะครับ ก็คือเคสเนี่ยจะมีคนเห็น และได้ยินเสียงคือผมกับน้องผู้หญิง นะครับ เหตุการณ์ มันไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ หลังจากเรากลับบ้านทุกอย่างคือปกติทุกอย่างแล้วไปทำงานไปเรียนกันปกติทุกอย่างเลยนะครับ น้องผู้หญิงคนที่สี่นะครับ ที่เขาเห็นด้วย ได้ยินเสียงด้วยเนี่ย รู้สึกว่า จะกลายเหมือนกับเป็นโรค เครียดคือนอนไม่หลับ นอนได้ยินเสียง แล้วก็ ฝันเห็นแต่ภาพเดิมๆเห็นแต่ที่เดิมๆนะครับ จนครอบครัวเขาอะต้องพาไป ตอนแรกคือเขาพาไป โรงพยาบาลก่อนว่าคือเหมือนกับอาการมันไม่ดีอะอาการไม่ดี ป่วยบ่อยๆมากคือเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยนะครับอะไรก็ป่วยตลอดนะครับ แล้วก็ พาไปโรงพยาบาลมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับ จนพ่อเขาพาไปหาพระอาจารย์องค์หนึ่ง นะครับ ไปหาหลวงพ่อองค์หนึ่งนะครับ อันนี้คือผมไปด้วยนะครับไปด้วยผมรู้จักกับผู้หญิงคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้นะครับไปด้วยแล้วก็พาไปหาพระอาจารย์ แล้วก็ พอขึ้นกุฏิไปยังกุฏิไปเนี่ย พระอาจารย์ทักเลย ไปทำอะไรกันมา ฮะวิญญาณตามมาเต็มเลย พระอาจารย์ทักอย่างนี้เลย พ่อแม่เขาโอ้โห ช็อกคือช็อกจริงๆนะครับ พอขึ้นไปหาท่านก็เลยอ่ะ ทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้นะครับให้กับน้องผู้หญิงคนนั้นนะครับ แล้วก็ถามน้องว่า โยมน้องโยมผู้หญิงเนี่ย ได้หยิบอะไรมาจากบ้านเขาไหม พระอาจารย์ถามเหมือนกันนะครับ ว่าหยิบอะไรมาไหม น้องเขาบอกเขาหยิบมานะครับ เหมือนก็เป็นเหรียญบาท เหรียญบาทเก่านะครับ ที่เป็นตาโล่ตำรวจนะฮะ มันตกอยู่ที่พื้นในห้องหลังที่ผมบอกไว้นะครับ หยิบขึ้นมา เขาก็ถามว่าหยิบมาทำไมเหมือนน้องเขาบอกว่าเหมือนก็หยิบเป็นที่ระลึก ว่าได้มาที่นี่อะไรประมาณนี้ความคิดของเขานะครับ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาเหรียญเนี้ยทำบุญกับพระอาจารย์ไปเลยนะ มันก็ทำบุญให้เข้าไป นะครับ แล้วพระอาจารย์ก็บอกมาทางผม บอกว่าโยม คราวหลังนะ ถ้าจะไปทำอะไรพวกเนี้ย ควรที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้างนะครับมันบอกอย่างนี้ถ้าบอกอย่างนี้นะ ท่านก็เลยว่า บอกผมเองเนี่ย โยมก็เคยเจอมาแล้วนี่นะครับแต่เหตุการณ์ตอนที่หนึ่งก็คืออันนี้คือเหตุการณ์หลังจากตอนที่หนึ่งนะครับ โยมก็รู้แล้วนี่ว่าของพวกนี้มีจริงนะท่านก็เลยบอกสอนผมว่านี้นะครับก็ผมได้บทให้ หลังจากนั้นเนี่ยน้องผู้หญิงคนเนี้ย จากการที่ป่วยบ่อยนอนไม่หลับเพลียมีอาการพวกนี้ หายปกตินะครับ ก็เหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ผมเห็นประสบเองมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ และบ้านหลังที่ผมไปเนี่ย ตอนนี้ก็คือเป็นบ้านปกติแล้วผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอยู่โซนไหนนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับก็คือตอนนี้ก็คือมีคนพักปกติเป็นบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ปกติมีคนอยู่มีคนทำรีโนเวทบ้านเป็นปกติแล้วนะครับ ผมเลยไม่สามารถบอกได้ว่า บ้านที่ผมไปอยู่ตรงไหนนะครับเพราะเพื่อ ป้องกันนะครับได้โดนเรียกว่าเป็นละเมิดสิทธิ์ของเขานะครับ การ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ EP ต่อไปนะครับผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วจะมีเคล็ดลับอะไรแนะนำนะครับ โปรดติดตามใน EP ถัดไปนะครับ การ EP นี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ